สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทาง ฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันศุกร์นะครับ เมื่อวานบ่ายต้องขออภัยครับที่จับคู่ผิดนะครับ ไม่งั้นก็เด้งบนล่าง ก็ยังดียังเจาะแปดสองนะครับ เสียดายหกหกเหมือนกัน ก็รุ้นกันต่อไปครับ อ่าเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวรุ้นกันต่อแล้วกัน เอาเช้าก่อน <laughs> ครับเช้านี้ฮั่งเส็งเปิดที่ บวกครับผม เปิดที่หกสามหกเจ็ดศูนย์ครับหกสามหกเจ็ดศูนย์ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือสี่ครับ และถ้าสี่จะมากับแปด อย่างไรถ้าชอบใจตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เช้านี้ขาหลุดขาวิ่งจัดสี่ครับ สี่อะไรดี สาม สี่ หก แปด หก สี่ เก้า แปด โอเคครับ คู่แรกครับที่ชอบคือ แปด สอง ศูนย์ สี่ สาม แปด ครับ ศูนย์ สี่ สาม แปด หก สี่ เก้า แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด ร้อย หกน่าจะยังเหลือนะครับ พูดถึงเนี่ย หนึ่ง หก วันสอง โอเคครับ ร้อยมาสองครับ สามตัวครับ สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม แปด สอง หก สี่ สอง เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ แปด ครับ เนาะฮั่งเส็งเช้าได้ประมาณนี้ครับ สังเกตดูฮั่งเส็งยังน้อย เด่นมาวันละหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เจาะที่ผ่านมาเจาะไป สี่รอบแปดรอบเจาะไปสี่ครั้งมั้งใช่ไหมเจาะไปสี่เด้ง ก็ลุ้นกันสองรอบสุดท้ายครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ